บางคนโพสต์ในชมรมเป็นกระแส นะเป็นการสร้างประเด็นขึ้นมานะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องขออนุญาตคัดออกไปเลย เพราะว่าถ้ามีการโพสต์ในการสร้างกระแสหรือสร้างความแตกแยก หรือว่าสร้างประเด็นเพื่อให้คนอื่นมานั่งทะเลาะกัน เพื่อให้ชมรมมีการแตกแยกขึ้นมานั่นก็ถือว่าการทำผิดกฎขั้นร้ายแรง เราขอคัดออกทันที นะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกาถ้าหากท่านไม่มั่นใจ นะครับว่าเอ้ยผู้นำหรือว่าคนที่เป็นผู้ปรึกษาผมหรือว่าชมรมนั้นปล่อยดาวให้กับคนนู้นคนนี้ด้วยความลำเอียงนั้น ผมก็จะต้องพูดกับท่านว่าที่นี่เราไม่ได้บังคับใครนะครับ นะฮะเราไม่ได้บังคับใครถ้าหากท่านไม่เลื่อมใสหรือไม่เชื่อในตัวผู้นำ หรือว่าท่านไม่เลื่อมใสในผู้บริหารในบ้านหลังนี้ ท่านอยู่ ท่านก็จะไม่ได้อะไร นะครับเราอยู่ที่ไหนเราต้องเลื่อมใสที่นั่น ถ้าเราอยู่แบบระแคะระคายอยู่แบบไม่เลื่อมใสเขาแล้วเราจะอยู่ไปทำไม นะครับ นิสัยผมนะครับผมจะเล่าให้ฟัง ส่วนตัวผมเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าผมไม่เลื่อมใสนะผมไม่อยู่หรอกครับนะผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นเหมือนผม เราอยู่เราต้องเลื่อมใส เราอยู่แล้วเราต้องรักและศรัทธา นะครับดังนั้นในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนหลงผิดหลงทาง นะครับแล้วก็ท่าน ถึงขั้นไปแบบ จะงมงายกันก็มีว่าได้เลย อย่าไปคิดแบบนั้นครับนะฮะอย่าไปโฟกัสมันเยอะจนเกินไปมันจะกลายทำให้ท่านไปหลงผิด ไปคิดผิดไปหลงทาง แล้วมันจะพาท่านไปกลายเป็นงมงายกันไปเลยอย่าไปคิดแบบนั้นครับ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับผมพยายามคิดปรุงแต่งทำให้ทุกๆคนได้เห็นว่าสติกเกอร์นั้นก็คือองค์ประกอบ เป็นเรื่องราวของในชมรมเป็นส่วนหนึ่ง นะครับสิ่งที่ท่านควรที่จะต้องทำคือการที่ท่านเข้ามาอยู่ในชมรมแล้วท่านต้องสร้างเพื่อนให้ได้เยอะๆนั่นคือประโยชน์มากๆคนที่มีงานวิ่งได้ทุกวันนี้ก็มาจากเพื่อนเยอะแยะมากมายคนที่เปลี่ยนงานประจำไปทำงานอีกอย่างนึงก็ได้เพื่อนไปแนะนำให้ก็ไปวิ่งงานแบบนี้กันไปหางานแบบนี้ทำกัน นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากเพื่อนทั้งนั้นเลยอยู่ในปัจจุบันมันมีประโยชน์มากมาย สติกเกอร์นั้นผมอยากให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกาและกาลเวลาของมันเท่านั้นเองจึงอยากให้ทุกๆคนได้เข้าใจในจุดๆนี้ด้วยนะครับทุกคนนะครับที่เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้ทุกคนกดขอเข้ามานะครับ ในปัจจุบันเราห้ามดึงคนเข้ามานะครับเมื่อก่อนเรามีข้อผิดพลาดตั้งแต่ตอนในยุคแรกๆยุคเริ่มต้นก็ว่าได้ผมเองก็ยังไม่ค่อยเก่งโซเชียลสักเท่าไหร่ยุคนั้นเรามีข้อผิดพลาดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการที่คนนู้นคนนี้คนนั้นไปดึงคนนู้นดึงคนนี้เขาเข้ามานะครับแล้วก็พอเขาเข้ามาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ประทับใจในชมรมและเขาก็ออกไปโพสต์ด่าที่อื่นนะครับว่าไม่ต้องดึงนะครับถ้าอยากเข้าเข้าเองไม่ต้องดึงนะครับทีนี้ไอ้คนที่ดึงเนี่ยนะครับนะฮะสมัยนั้นเนี่ยผมยังดูแลระบบเนี่ยยังไม่เก่งเลยผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่ดึงมันดึงมาคนไหนมันดึงมาคนไหนเขาดึงมานะไอ้เราก็กดอนุมัติเราก็กดมั่วซั่วไปเลยกดอนุมัตินะใครเราก็คิดว่าไอ้การที่เขาดึงมากับไอ้การที่เขากดขอเข้ามันอย่างเดียวกันที่ไหนได้มันไม่ใช่นะครับซึ่งด้วยความที่ความรู้ผมยังน้อยต้องยอมรับว่าความรู้ในช่วงนั้นก็ยังน้อยนะครับผมก็พยายามเรียนรู้พยายามศึกษาพยายามทำทุกๆอย่างที่ไม่อยากจะให้ใครมาต่อว่าไม่อยากจะให้ใครมาทอว่านะฮะชมรมเราเป็นอย่างงู้นชมรมเราเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าเวลามันสามารถพิสูจน์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างผมใช้เวลาศึกษามานานพอสมควรจนกระทั่งเราต้องออกกฎขึ้นมาว่าห้ามดึงคนเข้ามาในชมรมถึงท่านดึงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรทุกวันนี้ชมรมเรานะครับไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะให้ใครกดขอเข้าชมรมได้เลยเราไม่ได้เปิดนะครับเราตั้งเป็นกลุ่มปิดไว้นะครับเพื่อกลุ่มปิดที่เราตั้งไว้นั้นเราเพื่อเราต้องการให้การให้คนเดินเข้ามาเนี่ยเราต้องคัดเขาไม่ใช่ว่าจะเอาใครเข้ามาก็ได้นะครับนะฮะถ้าเราตั้งเป็นกลุ่มเปิดเป็นสาธารณะเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นกลุ่มอีกอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าตั้งเป็นกลุ่มปิดเนี่ยมันก็ดีไปอย่างหนึ่งปัญหามันก็จะน้อยคนที่เดินเข้ามาเราก็สามารถคัดได้ทุกวันนี้มีคนกดขอเข้าชมรมเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า30 40 50 70บางวันก็มีเป็นร้อยแต่คนที่จะได้เข้าชมรมจริงๆแล้วคิดเป็นร้อยละ 20% ก็ว่าได้นะครับบางวันมีคนกดขอเข้ามา100คนเนี่ยผมรับเข้าได้แค่ประมาณ10คนเองนะครับอีก 8-90 คนเข้าไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าชมรมเรามีสมาชิกแค่ 30,000 คนในตอนนี้มันน้อยถามว่ามันน้อยไหมมันน้อยครับนะฮะบ้านเราโตช้านะบ้านเรามีคนเข้ามาอยู่น้อยเพราะอะไรก็เพราะเราคัดเลือกคนให้เขาเข้ามาอยู่ไงนะครับเราคัดเลือกคนที่อยากอยู่จริงๆเข้าใจจริงๆอยู่ในสายบรรทุกอยู่ในสายใช้รถจริงๆอยู่ในสายที่จะต้องเข้าอกเข้าใจกันจริงหรือเราคัดคนที่มีหัวใจเหมือนกันจริงๆนะครับให้คนที่มีอุปนิสัยใจคอความรู้สึกนึกคิดคล้ายๆกันเข้ามาอยู่รวมกันมันจะได้เป็นหนึ่งเดียวง่ายถ้าเราไม่คัดเลยนะครับเอาเสือสิงห์กระทิงแรดเข้ามาเดี๋ยวมันก็ตีกันตายเดี๋ยวก็ทะเลาะกันตายเดี๋ยวก็สร้างปัญหากลุ่มก็อยู่ไม่ได้สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องแตกคอกันปัญหามันก็จะเยอะขึ้นดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมวางระบบมานั้นผมถือว่ามันดีที่สุดแล้ว นะครับ อยากให้ทุกๆคนได้เข้าใจเนาะ โอเคนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องอะไรก็สามารถที่จะ สอบถามได้พูดคุยกันได้นะครับ เปรียบเสมือนการทำงานนะฮะเป็นหมู่คณะนะครับ <laughs> ลูกน้องเยอะไม่เคารพไม่เชื่อฟัง หัวหน้านะครับ ปัญหาก็เยอะตามมานะจากประสบการณ์เป็นหัวหน้าคนงาน และก็เป็นลูกจ้าง เป็นลูกน้องงานมาก คือที่เนี่ยระบบมันก็จะเริ่มเยอะนะครับนะฮะกฎเกณฑ์กติกาข้อบังคับข้อปฏิบัตินะครับ มันก็จะมีตามกาลเวลาของมัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของมันนี่แหละนะครับนะฮะ ผมดีใจมากเลยครับ ที่ได้เข้า มาเป็นพี่น้อง นะฮะจากที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย คุณมานพใช่ไหมฮะ เนาะก็ ชมรมมีส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับ ไม่ได้เป็นทุกส่วนนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินเข้ามาแล้วเพื่อนๆไม่ใช้ Facebook ไม่ใช้โลกโซเชียล เพื่อนๆไม่ออกสื่อ เพื่อนๆไม่เคยโพสต์ ไม่เคย แสดงตนเลย นะครับ ชมรมก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้ ท่านก็ไม่มีทางที่จะมีคนรู้จักหรอก เพราะว่าท่านเดินเข้ามาท่านก็อยู่เฉยๆ นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเดินเข้ามาในชมรมแล้วนะครับ ชมรมเนี่ยก็เป็นส่วนที่ ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักท่าน เพราะชมรมเป็นสื่อกลาง นะครับ ชมรมสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเดินเข้ามา อยู่ในบ้านหลังนี้ เมื่อทุกคนเดินเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว ทุกคนใช้ Facebook นะครับ ใช้ Facebook ในการโพสต์ ใช้ Facebook ในการกดไลค์ กดคอมเมนต์กันบ้าง แอดเพื่อนกันบ้าง เพื่อนๆใช้ Facebook เชื่อมโยงกัน ทำความรู้จักกัน เมื่อเพื่อนๆใช้ Facebook ของท่านเชื่อมโยงหรือสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ โดยการที่ทำความรู้จักกันนั่นแหละนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงกับตัวท่านเอง ประโยชน์เหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนเองเลย นะครับ อยากให้ทุกๆคนเข้าใจเนาะว่าบ้านหลังนี้นั้นทำไมจึงจะต้องมีกฎเกณฑ์กติกาเยอะ นะครับ ถ้ากฎเกณฑ์กติกาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึง แล้วไม่เด็ดขาด แล้วไม่มีข้อสรุปนั้น ในอนาคตต่อไปก็เละครับ ถ้าไม่มีการคุม ไม่มีข้อห้าม ไม่มีข้อควรปฏิบัติตาม จะอยู่ได้อย่างไรล่ะครับ จะอยู่ได้อย่างไร ถูกต้องไหมครับ อยู่ไม่ได้ครับนะฮะ เพราะหลายที่ก็เป็นแบบนั้น แล้วคุณก็จะได้เห็น นะครับ ว่าที่นี่อยู่ได้ เป็นเพราะอะไรที่นี่เขาอยู่ได้ ทำไมตรงนู้น เขาอยู่ไม่ได้ เขาหายไป เพราะอะไรเขาถึงหายไป ปัญหาที่มันอยู่ในกลุ่ม นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนๆหรือกลุ่มต่างๆหรือชมรมต่างๆกันแล้วแต่ คำว่าคนที่เข้ามาอยู่กันเยอะๆเนี่ยนะครับ มันย่อมมีปัญหามีความขัดแย้งมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แน่นอนเพราะคนเราคิดไม่เหมือนกันดังนั้นมันจะต้องมีกฎเกณฑ์กติกาควบคุมในการดูแลและพึงปฏิบัติตาม ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนไป ไม่อย่างนั้นถ้าปล่อยกัน free day free style ขึ้นมามันก็เละเทะตุ้มเป๊ะอยากให้ทุกๆคนเข้าใจในจุดนี้นะครับ โอเคเนาะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ถามว่า ในการที่ ทุกวันนี้ยังไม่ได้เห็นการปล่อยดาวเลยนะครับแล้วก็จะมี ประมูลรหัสดาวอีกเมื่อไหร่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าการที่เราจะประมูลดาวนั้นนะครับเราก็ ในปัจจุบันนะเราก็ไม่ได้โพสต์แจ้งนะครับไม่ได้โพสต์แจ้งว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราจะประมูลดาวนะ ครับผมเคยบอกเหตุผลไปแล้วนะว่าการที่โพสต์แจ้งนั้นมันมีข้อเสีย คือเวลาที่เราโพสต์แจ้งแล้วเนี่ยมันจะมีคนมาประมูลกันเยอะ